การบริหารการจัดเก็บและใช้ประโยชน์ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานจปฐ.และข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้านกชช2คสำคัญอย่างไร ข้อมูลจปฐ.และข้อมูลกชช2คคืออะไร ข้อมูลจปฐ.คือข้อมูลในระดับครัวเรือนที่แสดงถึงคุณภาพชีวิตตามมาตรฐานขั้นต่ำของคนในครัวเรือน โดยจัดเก็บข้อมูลครัวเรือนที่อาศัยอยู่จริงในหมู่บ้านชุมชนทั่วประเทศ ยกเว้นกรุงเทพมหานคร ทั้งที่มีเลขที่บ้านและไม่มีเลขที่บ้าน และต้องอาศัยอยู่ไม่น้อยกว่า 6 เดือนข้อมูลกชช2คคือข้อมูลหมู่บ้านที่แสดงให้เห็นสภาพทั่วไปและปัญหาด้านต่างๆของหมู่บ้านในเขตชนบท เช่น โครงสร้างพื้นฐาน เศรษฐกิจ สุขภาวะและอนามัย ความรู้และการศึกษา หลักการสำคัญของข้อมูลจปฐ.และข้อมูลกชช2ค 1. ใช้เป็นเครื่องมือของกระบวนการเรียนรู้ของประชาชนในหมู่บ้าน ชุมชน 2. ส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนา 3. ใช้เป็นแนวทางในการจัดทำโครงการกิจกรรมต่างๆให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาที่แท้จริง ข้อคำนึงที่สำคัญในการจัดเก็บข้อมูลมี 4 ประการ คือ 1. ข้อมูลต้องครบถ้วน คือจัดเก็บข้อมูลได้ครบถ้วนทั้งในเขตเมืองและเขตชนบท 2. ข้อมูลต้องถูกต้อง คือข้อมูลมีความถูกต้องตามความเป็นจริงและเป็นไปตามความหมายของตัวชี้วัด 3. ทันเวลา คือจัดเก็บข้อมูลแล้วเสร็จตามห้วงระยะเวลาที่กำหนด 4. ใช้ประโยชน์ได้ คือสามารถนำไปใช้ประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรม การบริหารการจัดเก็บข้อมูล 1. เตรียมความพร้อมการจัดเก็บข้อมูลทั้งในด้านระบบโปรแกรมการจัดเก็บข้อมูล คู่มือ ชี้แจงทำความเข้าใจ จัดหาอาสาสมัครจัดเก็บและรณรงค์ประชาสัมพันธ์การจัดเก็บข้อมูล 2. การจัดเก็บข้อมูลโดยอาสาสมัครสามารถจัดเก็บข้อมูลผ่านเว็บไซต์ โปรแกรม หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่กรมการพัฒนาชุมชนพัฒนาขึ้น ติดตั้งบนโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน โดยอาสาสมัครจัดเก็บข้อมูลจปฐ.ทุกครัวเรือนที่อาศัยอยู่จริง และจัดเก็บข้อมูลกชช2คทุกหมู่บ้านในเขตชนบท 3. การตรวจสอบและรับรองคุณภาพข้อมูลตั้งแต่ระดับหมู่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อำเภอ จังหวัด 4. ส่งเสริมการใช้ประโยชน์ข้อมูล ภาครัฐ เอกชน และประชาชนได้อะไร 1. ประชาชนจะได้ทราบข้อมูล สถานการณ์ คุณภาพชีวิตของตนเอง และครัวเรือน ตลอดจนเข้าถึงและได้รับสวัสดิการด้านต่างๆ จากรัฐ 2. ภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ชุมชน กลุ่ม องค์กร หรือสถาบันที่เกี่ยวข้องนำไปใช้ในการจัดทำแผนชุมชน กำหนดนโยบาย เพื่อแก้ไขปัญหา และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน 3. ภาคเอกชน สามารถนำข้อมูลไปใช้ในการตัดสินใจและวางแผนทางธุรกิจ 4. หน่วยงานภาคราชการใช้สำหรับบูรณาการฐานข้อมูลประชาชนและการบริการภาครัฐ Linkage Center เพื่อเชื่อมโยงและการใช้ประโยชน์ร่วมกันของข้อมูลจากส่วนราชการต่างๆ 5. ใช้เป็นฐานข้อมูลประชาชนในด้านข้อมูลพื้นฐานและคุณภาพชีวิตสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data ผ่านระบบ TPMAP ซึ่งเป็นระบบบริหารจัดการข้อมูลการพัฒนาคนแบบชี้เป้าที่ระบุคนจนหลายมิติ 6. ใช้ในการประเมินความคุ้มค่าของการใช้ทรัพยากรในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนจากการดำเนินงานของรัฐหรือภาคส่วนอื่นของรัฐบาล หน่วยงานภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง